On another level, levitating, yeah, yeah. Bougie and I'm bossy and I get them dollars. They can't even hate on what I'm doing now, now. 수근거려봤자 신경 쓰지 않아. 난 아니면 who's it about, huh? I'm on another level.
สวัสดีครับ อยู่ รายการรถเธอเราเท่วันนี้ถ่าย2 เทปติดนะครับวันนี้นะครับก็เป็นเลิกงานยามดีท้องฟ้าสดใสนะครับ
เราจะ
ครับ
แล้วก็วันนี้แต่งตัวมาค่อนข้างดีนะครับก็พอดีต้อนรับแขกรับเชิญนิดนึงนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญ
เออทำไมอ่ะ
จะถามอยู่เหมือนกันเมื่อกี้นะ
ก็
ไม่แล้วทุกทีคือเราต้องแบบเดินออกมาจากรถแล้วเดินพร้อมกันไม่ใช่เหรอครับฉากเปิด
ทำไมต้องแต่งตัวทุกทีแบบ
เดี๋ยวค่อยเปิดเพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ย
เอ๊ะทำไมเขายิ้มอมยิ้มอะไรไม่
มัน ลิงก์มาจากคลิปก่อนนะสิ้นปีนะคลิปสุดท้ายสิ้น
เออ
คลิปสิ้นปี
ปีไปดูย้อนดูซะโทฟุยะนะมันมีเรื่องราวอันนึงเกิดขึ้นก็คือว่ามีสาวผมสั้นเนี่ยเขาหาว่าสาวผมสั้นเนี่ยขึ้นรถผมงานที่เราไปไง
โทฟุยะคืออะไรครับ ผมไม่ได้ไป
ไปไม่เอาใครเห็นลุงเติ้งอยู่บ้างคอมเมนต์กันด้วยตอนเนี้ย
ไม่ได้ไป
เราไปกับพี่เติ้ง
ผมแค่ขับรถไปจอด
ไม่ตอนไปก็ไปด้วยกันนะตอนขากลับปุ๊บบอกว่ากูไม่ได้ไปกูไม่ได้ไปกันหมดเพราะว่า
ผมไม่ได้ไปนะครับ
เจ๊เนี่ยเขาไปโพสต์ใน Facebook ว่าตามหาสาวผมสั้น
คืออะไรครับผมได้ยินมา
ใช่เห็นเจ๊
อ๋อ
ใช่ไหม
พูดอยู่
คลิปนี้บอกเลยนะห้ามแชร์ให้เจ๊ดูนะ
อย่าบอกนะ
อะไรเหรอ
อย่าบอกนะ
ผมชวนน้องเขามาออกวันนี้
เนี่ย
เนี่ย
อย่าส่งคลิปนี้ให้เจ๊เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นรายการนี้ปลิวทันที
งุบงิบงุบงิบกูว่าละ
รถเธอเราเท่จะไม่มีอีกทันที
งุบงิบงุบงิบเนี่ย
อย่าให้เจ๊รู้เพราะว่าช่วงต้นปีพี่เติ้งคลิปนี้จะออนต้นปีเลยเจ๊ยุ่งเจ๊เลี้ยงลูกเสร็จปุ๊บตอนคืนหลับเลย
ผม ครับ
และคลิปนี้อาจจะออนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วลบเลยอะไรเงี้ย
กล้าลบหรือเปล่า
ลบเลยอะไรเงี้ยนึกออกปะ
กล้าออนหรือเปล่า
แล้วเราอะอยู่กี่คนสาวๆในงานอะนะ
ผมเหมือนเดิมเอาจริงๆชีวิตนี้ผมเจอหน้าสามคนนี้มากกว่า
ครับ
เมียแล้วครับ
อย่าให้พูดนะเพราะว่าสมยศเนี่ยเพิ่งแต่งงาน
ครับ
ผมเนี่ยแต่งงานมา10 ปีแล้ว
โอ้จริงลูกสามแล้ว
แล้ว
20 ปีสิทั้งหมด20
ครับ
20 ปี
ปีก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้
เดี๋ยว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 
เกี่ยวปะวะ
ทำไมมันมีขออารมณ์อร่วยได้ด้วยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคือมันเกิดอะไรขึ้นครับผมว่าลองบอกหน่อยคือผมเนี่ยไม่รู้
ก็คือเล่าให้ฟังคือผมไปในงาน
ไปงานรถ
เสร็จปุ๊บอะมันก็จะมีจุดหนึ่งที่แบบเขาไปถ่ายรูปกันใช่ไหมแล้วก็จอดเสร็จปุ๊บแล้วอยากได้คอนเทนต์ไงน้องขึ้นมาบนรถพอดี
ครับ
อยากได้คอนเทนต์จริงเหรอ
ซึ่งน้องคนนี้คือเหมือนน้องที่เขาไปเล่นในงาน
น้องเขาดังน้องเขาดัง
อ๋อเป็นเหมือนเซเลบริตี้อยู่ในงาน
น้องคนนี้เขาดัง ใช่คือเซเลบริตี้อยู่แล้วคือแบบว่าน้องเขาไปตามอีเวนต์เนี่ยเขาก็จะมีแฟนคลับ
ครับ โอเค
แล้วก็คือมาบนรถพอจำได้เพราะน้องเขาจักกับซิมด้วยพอเข้ามาในรถเสร็จปุ๊บคนก็ หากันเพราะปกติอ่ะเขาถ่ายหน้ารถจำได้ไหม
ครับ
ถ่ายหน้ารถป่ะ FC
ไม่เห็นมีผมไม่ได้ไป
ผมดูแต่ตามที่เบียร์โพสต์เหรอครับ
ผม
แต่มันมีถ่ายหน้า
ผมไม่เห็น
ดูเนี่ยไม่ได้ไปกับพี่เติ้งนะ
รถนะไอ้สองคนนี้คือแม่ง
ไม่ได้ไป
ทิ้งกันเห็นๆเลยครับขอต้อนรับแขกรับเชิญนะครับ
เชี่ยอะไร มึงบอกอย่างนี้นะ
บอกให้น้องเขาหน่อยสิ
ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวเธอน้องกดคันเร่งมาแล้วแดกเราสามคนนะ เชี่ยรถโคตรซิ่งเลยว่ะ
นี่
วันนี้เรามาคุยเรื่อง BYD กันบ้างนะ
เชี่ย
นี่ซิ่งนี่หว่า BYD ซิ่งนี่หว่า
นี่ซิ่งจังอ่ะ
แต่ง
เราเพิ่งเห็น BYD ซิ่งครั้งแรกเนาะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นใส่เบรกแล้วครับเนี่ย
เยโด
Body in glitter, platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
แย่ปักเลยสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาแท็กซาเปิดไหม
อะไรอะอะไร
ครับ
เดี๋ยวต้องขอเป็นแบบว่าไงดีวะ
ฉากเปิดทำไมต้องยิ้มไม่หุบยิ้มเลยอะ
ไม่เราควรจะถ่ายไงดีวะ
ก็ถ่ายเหมือนเดิมเบียร์เราถ่ายมาเป็นกี่
ฮะ
EP เราก็เดินลงแล้วน้องเขาก็มาตัดหน้า
อ๋อเอานี่เอาลงด้วยใช่ไหมโอเคโอเค ครับเราอยู่กับน้องโนเกียนะครับ
โอไฮโอ
โอเค
ถ่ายแล้วนะแฟนคลับอะตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
request ทุกอย่างนะคลิปนี้ไม่ต้องส่งให้เมียกูดูนะรถเธอเราเทปปิวเลยนะบอกก่อนนะ
อ๋ออันนี้คือไม่ได้บอกพี่บีใช่ไหมคะ
ไม่ได้บอก
โอเคโอเค
บอกทำไมอะ
ดีละเราไม่ต้องบอกหรอก
ถ้าไม่โดนจับได้คาหนังคาเอ้ย
โอ้
เอาอย่างนะ
โอ
ผมยอดของว่างได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
้
วันนั้นอะเราเล่าเมื่อกี้เล่าคนดูฟังแล้วก็คือว่าในงานโทฟุยะเนาะพี่บุ้งก็ชวนน้องไปออก
ครับ ครับ
อีหนูเอ้ยลูกโดนแดดบ้างเนี่ยลูก
ไปอีเวนต์
โดนค่ะโดนโดนโดน
โอ้
เฮ้ย
บ่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสายตาไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยขาวพอไฟ
ครับ
ฮะ
LED เลยเออ
ไอ้เหี้ยพูดอะไรอยู่วะ
ก็คือชวนน้องเขาไป
ไปงานพี่โบ๊ค
โทฟุ
ออก
นะพี่บุ้งโทฟุยะนะสนุกมากสนุกมากชอบมากก็เราเคยเจอน้องจากคลิปซิมอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอ สนุกมาก
ครับ
อืมใช่ใช
เจออยู่กับซิมอะไรเงี้ยก็เลยจำได้แล้วเรา
่
อ๋อ
อยู่ในงานแล้วก็เจอน้องเขานั่งอยู่
ใครเราอยู่ในงาน
หนูเจอ
พอดี
ใคร
พี่เบี้ยสวัสดีค่ะหนูเรียกพี่
ใครเรียกใครวะ อ๋อโอเคตอนแรก
พี่เดินอยู่
เขาไป
แต่
ไปไหนไม่รู้
งานอะไรวะพี่
ตอนนั้นช็อตนั้นในกล้องไม่มี
เขาไปงานอะไรวะ
ฮะ
เขาไปงานไหนวะพี่
มึงไปกับกูสองคนไปกับกู
ไปเหรอ
เฮ้ยพี่ใช่พี่ที่พิตตี้ลุมยืนข้างๆ
ใช่ไง
อ่ะไปนั่นอีก
ปะ
ใช่ไง
ลูก
โอ
น้องเขาจำได้ด้วย
้
อ๋อหนูเห็นอยู่
อย่าเอาความตายไปเล่นกับพี่
ใช่
เห็นตอนแรกจะโอบด้วยปะ
เลยลูกเอ้ย
ใช่อย่าโอบด้วยใช่เขาเพิ่ง
ใช่ไหม
เบาไอ้สองเบาไอ้สอง
แต่งงาน
อ๋อพี่
โน
เบาไอ้
ยศ
พี่แต่งงานมา10
สอง
ปีละ
ผมวันนี้ผมไม่ได้ปะ
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้เขาเพิ่งแต่งงานได้เดือนหนึ่ง
ไอ้10 ปีนี่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
อะไรดูแย่กว่า10 ปีกับ1 เดือนนะ10 ปี1 เดือนนะ
หนูว่าแย่ทั้งสองอะ
เนี่ย
เอาเฮียไม่ช่วยกูเลย
ถูกต้องครับ
ไม่ช่วยกูเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับถูกต้อง
ใช ถูกต้องมันผิด
รณรงค์ครับครอบครัวเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับของเยาวชน
เบา อะเราอะ
จริง
ตอนที่ไปถ่ายรูปตรงข้างหน้าปกติคันอื่นเนี่ยโนกับน้องๆเนี่ยก็จะนั่งข้างหน้ารถกันใช่ไหม
ใช่แค่ไปนั่งข้างหน้า
อ๋อ
แต่คันนั้นน่ะ เชิญน้องมานั่งบนรถพอดีอยากให้ออกกล้องพอดี
อ๋อ
ฟังถึงตรงนี้ผมว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราไปงานรถ
แค่นั้นแหละ
นี่เขา
ใช่
น้องเขาเป็นเหมือนเซเลบริตี้ในงานอ้าวเขาเห็นรถรู้จักพี่เบียร์ด้วย
ใช่ อ่
อ่า
ก็มานั่งผมก็
า ก็ถูกต้อง
แล้ว
โนโนก็บอกเลยคำเนี้ยหนูไม่รู้เขาเรียกหนูไปเอง
เออ
ใครเรียกครับตกลงใครเรียก
ตกลง
เขา
เราขึ้นมาเองหรือว่าพี่เรียกนะพี่เรียกใช่ไหม
เขาเรียกอย่างนี้
อ๋อ
อ๋
เลย
ไม่แต่ว่า
เขาอย่างนี้เลยเขาแบบ
อ
ไอ้เฮียนิกกี้มึงจำท่าเลยนะนิกกี้อะ
อ๋อ อ่า
ไม่เอาไปเลยคือไม่ใช่คือคอนเทนต์บอกทุกคนก่อนว่าแม่ง
ปากสั่นแล้ว
เออ
คือคอนเทนต์โอเค
อะคอนเท
อ๋อ
นต์ใช่
ใช่ใช่แล้ววันนั้นกลับไปบ้าน
คอนเทนต์ตรงไหนวะ
ใช่
ครับ
เสร็จปุ๊บเจ๊มันก็ถามว่าสาวผมสั้นยังไง
อ๋อ
งานเข้าเลยไหม
อ๋อ
งั้นเข้าเลย
โดนหยุ่มไหม
ไม่โพสเลย
ถึงหวง
โดนยุม
ไปโพสเลยไม่รู้หึงหรือหวงหรือยังไงหรืออยากรู้จักน้องไม่รู้
อ๋ออันนี้ห่วงเหรอ
โอ้อยาก
อ๋อ
สาวผมสั้นยังไงอยากตัดผมสั้นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้
รู้จักหนูแหละ เอ
ใคร
เจ๊
อ
เจ๊ตัดผมสั้น
ไม่รู้วันนี้คือรายการรถเนาะ
เข้า โอเค
อ้าวอยู่ดีมึงเตะเข้าเรื่องรถเลย
รายการรถเนาะ
ครับ
อ่ะรายการรถ
อันนี้คือ BYD เนาะ
ใช่
ใช่ใช่
ค่ะเป็นรถที่
โอเค BYD
เฮ้ยผมอยากได้นะรุ่นเนี้ย
บริษัท
ขี่ง่ายไหมขี่สบายไหม
รถบริษัท
ขี่ง่ายมากแล้วก็คันเร่งเนี่ยเร็วมากเลยค่ะ
คันเร่งเร็วมากบนรถไฟฟ้า
เร่งได้เร็วมากใช่
ใช่ครับ
คันนี้เติมน้ำมันบ่อยไหม
ลื่นด้วยเติมบ่อยนะคะน้ำมันเออ
นี่
แน่
รถไฟฟ้า
ไม่มีน้ำมันนะไฟฟ้า
ไฟฟ้
แม่รู้สึก
BYD
EP นี้เอา
เออครับ
า
อีกแล้วเขาเริ่มพิ้วอีกแล้วครับท่าน
คือผมเนี่ยแอบเห็นผลงานของน้องเขาเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับตามโซเชียลมีเดียตามเนี่ย
ยังไงนะคะ
ไอเฮียเมียดมไม่แต่กูจะเป็นลม
ตัวท็อป เป็นตัวท็อปใช่ไหมโนเกีย
ก็ไม่ท็อปเท่าไหร่อะค่ะ
เหรอครับ
เราไม่ทำเท่าไหร่อะคะ
หมายถึงรถ
รถ
รถ
ไม่ไปถึงว่าผลงานที่เขา
อ๋
อ๋
น้องเขามีผลงานส่วนตัวของน้อง
อ๋อโอเค
อ
เขาอะครับ
โอเค
ก็ด้วยความสะสมประสบการณ์ค่ะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวอย่าพูดเลยเดี๋ยว
นี่
นี่เราเปลี่ยน
รู้อายุ
เดี๋ยวก่อนบ้างนะพี่อ่ะ คนดูเป็นพยานนะกูเอาเข้าเรื่องรถนี่เขาเอาเรื่อง
ไอสัตว์กูว่าเปลี่ยน
ดู
เข้าใจป่ะ
พี่ดูเขาใส่เสื้อก่อน
ครับ
ดูหลังผมครับ
เออเอ
เต็มเหนียวมากอ่ะเฮีย
เปลี่ยน
อ
เต็มเหนียวมาก
เป็นรายการโอโลมแท้โลมปฏิโลมไหมครับ
<laughs>
ชอบรถอะไรบ้าง
หนูเหรอชอบ
สีทองชอบไหม
สีทองชอบ
เนี่ ย
เดี๋ยวเราไปนั่งเนาะเดี๋ยวพานั่งรอบนึง
ได้
นี่ยังคุยเขาติดไมค์
ใช่ไหม
พี่ขับใช่ป่ะ
เสียงออกไมค์
ไปเลยไปเลยได้ไหม
ไปเลย
พี่ก็มีสีทองนะแต่ยังทำอยู่ยังไม่เสร็จเลยลูก
อะไรเหรอมีดอกทองเหรอ
เดี๋ยวเข้าเรื่องรถก่อน
มีสีทอง
มาดูรถดีกว่า
โอเคโอเค
แหม
คันนี้ก็คือน้องโนเกียใช้ทุกวันถูกไหมครับ
ใช่เกือบทุกวัน
เกือบทุก
โอเค
เฉพาะวันที่แบบไปทำงานเองอะไรอย่างงี้
วัน
วิ่งได้ไกลไหมหรือว่าไม่
เออพี่อยากรู้
เคยเติมไฟฟ้าเองเลย
เอาจริงประมาณ
มีคนชาร์จให้แน่เลย
เกือบ 500อ่ะ
500 กิโลใช่ไหมครับใช่
ใช่ค่ะเกือบ
อืม
เคยชาร์จไฟเองไหมครับ
500 ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยโอเคก็คือ
อ๋อ
ไม่เคย
มีคนชาร์จให้
เอาแล้วใครชาร์จให้อะครับ
ผู้จัดกา
อ๋อผมไม่รู้
ร
อ๋อ
จัดการ
ผู้จัดการชาร์จให้
เหรอบางทีผู้จัดการไม่อยู่เดี๋ยวเรียกพวกพี่ชาร์จได้นะ
พี่สนใจไหมคะชาร์จให้หนูไหม
บ้านพี่มีปลั๊กสามตา
คะ
พี่โยศเขาไม่ใช่ปาร์คโอ้ครับ
อ๋อรอ
กูเป็นรายการแทะโลมมั้งเนี่ยเหรอแทะโลมนะแทะโลมนะ
โอโลมแท้โลมปฏิโลม
โอเคนอกจากที่บอกว่าอัตราเร่งเนี่ยมันทันใจเนี่ย
เออ
ใช่
มีอย่างอื่นรู้สึกที่ติดที่ชอบนะ
สตาร์ทก็คือกิจวัตรของหนูอะด้วยความเป็นพริตตี้นางแบบใช่ไหมก็คือจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถรอแบบคิวเข้ากองก็ต้อง
ครับ
อ๋
รอในรถอะแล้วมัน
อ๋อ
อ
ก็สามารถสตาร์ท
อันนี้ติด GoPro ไว้แล้วใช่ไหมครับอ๋อยังไม่ติด
อ่ะแล้วก็
ยังไม่ติดนะครับ
ก็ติดค้างเลย
มันก็
ก็ติดค้างไว้เลยนะครับ
ติดค้างแล้วไม่เอากลับเลยแล้วทำเป็นออนไลน์ด้วยนะเฮีย
ตอนนี้เจ้าของช่องนี้แม่งยืนก็ยิ้มไอ้เหี้ยกูว่าแม่งบ้า
ผมก็งงเขาอ่ะเขาชอบ BYD Dolphin ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันเงียบเนาะมันนั่งสตาร์ทสบายไหม
มันเงียบแล้วก็
อ๋อมันเงียบ
แต่รถพี่ยังไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่รถพี่เสียงดังเนาะ
คือมันนั่งในรถได้ หนูชอบเสียงดัง
วันนั้นน่ะเขานั่งจอดเฉยๆเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปขับใช่ไหม
เนี่ยพอมีสีทองแม่งก็ขี่เบื่อ
วิดีโอพี่รถเอามือถือมา
เอามา
วิดีโอคอลตอนเขาคุยกันได้ไหม
ไม่ต้อง
เออ ได้ไหม
ไม่ผม
ปิดรายการนะสัตว์
ฮะ
รายการปิดเลยนะเฮียรายการเจ๊งนะ
ไอ้เหี้ยก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนชื่อรายการไงโอ้โลมแท้โลมปฏิโลมเนี่ย
เป็น <laughs> ใครอยากให้มีรายการโอโลมปฏิโลมมั่ง
โอเค ก็คือขับอย่างเดียวเลย
ใช่ขับอย่างเดียวเลย
อ่า
ผู้หญิงพอดีใช้รถทำไมต้องของเยอะเพราะอะไร
พริตตี้ไงพี่นางแบบอะรองเท้ากี
อืม คือต้องงาน
่
อ่าอ่า
คู่ล่ะพี่
อืม
อืม
แบบพอไปปุ๊บก็ไม่ต้องหาที่ไหนเลยก็หาในรถตัวเองไม่ต้องเอาขึ้นเอาลง
ครับ
อ
อืมอืม
สามารถแบบทำเป็นตู้เสื้อผ้าเคลื่อนที่ได้เลย
ืม
งั้นผมว่าเรามาเบื้องต้นมาสอนน้องเขาอย่างน้อยอ่ะชาร์จไฟ
อืม
ดูรถง่ายๆโอเค
ยังไงดูแบบ service
ใช่ใช่
โอเค
basic ดีไหมครับ
ใช่
อ่า
เผื่อผู้จัดการเขาไม่ว่าง
โอเค
ได้
ใช่ใช่
ก็โทรหาพี่เบียร์
ได้
ใช่ใช่พี่เบียร์ก็มีปลั๊กสามตาค่ะ
ได้เลยเออ มองหน้า มองหน้าปิบๆแล้วนะ
อันนี้คือชาร์จไฟคือเป็น
กู
ACDC ไม่รู้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ชาร์จไฟนี่มันก็จะเหมือน้ปั๊มน้ำมัน
อันนี
เอานี่ชาร์จอยู่ไหนอะ
ครับ ต้องเปิดล็อกก่อนนะครับนี่ครับ
โอ้ยลุงเติ้ง
ก็คือต้องกดเปิดล็อกก่อน
เก่งมาก
อ่า
นะครับ
อ๋อมีชาร์จ DC AC ใช่ไหมพี่เติ้ง
ดีนะ
ใช่ครับอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้ก็คือที่ชาร์จนะครับโนเกียเกิด
เขาไปนะ อ๋อที่ชาร์จอยู่ตรงนี้
ส่วนที่ชาร์จเนี่ยมันก็เดี๋ยวนี้ในกรุงเทพอะครับมันก็จะมีอยู่เยอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีหลายค่ายเหมือนมือถือ
ค่ะ อ่า
อืม
นะครับเราก็อาจต้องโหลด สมมติเราไปที่นี่เราก็ต้องโหลดแอปของเขา
ค่ะ
นะครับเผื่อฉุกเฉิน
อ๋อแฉว
ส่วนไอ้สองหัวเนี่ยครับอันนี้ส่วนใหญ่จะมีที่ปั๊มปตท
อืม
คือที่เป็นชาร์จแบบ
อ๋อ
อ่ะอันนี้เขาแยกกันใช่ไหม
ใช่ปกติเราจะชาร์จแค่หัวข้างบน
อ่า
อ๋อ
นะครับก็จะใช้เวลานานหน่อย
แล้วหัวข้างล่างอะค่ะ
หัวข้างล่างไม่ต้องชาร์จครับบางทีแล้วแต่วัน
ครับ ครับผมไม่แต่ถ้าจะชาร์จสองหัวเลยคือต้องใช้ที่ปตทครับ
กูเนี่ย คิด
โอเค
อุตส่าห์เงียบๆไปเลย
โอเค
บางอย่างในใจคิดแต่เขาไม่อะไร
กูอุตส่าห์เงียบๆไปเลย
ใช่ครับ
ไม่แต่รถน้องก็แต่งสวยอ่ะ
แต่รถเนี่ยหุ่นดีเนาะ
ซึ่ง
ใช่
พี่วาง
ไม่
แต่งมาด้วย
ไม่ทรงดีครับรถใช้คำว่าทรง
อ๋อโอเครถหุ่นดี
อ๋อ
แล้วก็แต่งเบรกมาด้วย
ตรงนี้
อ๋อเปลี่ยนเบรก
ใช่เพิ่ม
เบรกนี่
มา
เบรกด้วย
เบมโบ
โนเกียแทบไม่ต้องดูแลอะไรเลย
ใช่โนโนรู้สึกแบบเออโนไม่ต้องแบบเที่ยวมาดูน้ำมันดูน้ำอะไรข้างหน้าอยู่
ใช่ครับก็คือดูแค่ลมยางแหละ
อืม
ใช่
เพราะว่า
ไอ้ฝากระโปรงนี่มันเป็นแบบเอลลอยนะเฮีย
ไม่ใช
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
่
เรียวร้อย
ครับ อันนี้ก็แต่งเบรกมา
ผมไม่ใช่
ใช่ครับผม
นะครับแต่เบรกเนี่ยความจริงคือ
พี่เติ้งครับ
ผมถามคนได้ป่ะ
จุกนมมันหายไปไหนครับ
ไม่ใช่จุกลมครับจุกลมจุกลม
จุกลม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 
อ๋อไอ้เฮียนึกว่าบอดครับ
ลืมปิดจุกครับ
ไอ้สัตว์จุกลมแล้ว
จุกหายครับ
โอ้เฮีย
นึกว่าบอดครับ
ปิวแล้วเฮียโอ้ my god
พี่มีจุกไหมคะมีจุกไหมคะ
อันนี้คะ
ไม่มีครับไม่มี
มีจุก
มีครับมีสองสามจุกเนี่ย
ไม่มีครับ ผมอย่าครับอย่า
สมยศไอ้สัตว์
นะ
บอกมันถอดจริงนะ
ถ้าถามหาจุก
แต่ว่าผมไม่ค่อยเคยเห็นรถไฟฟ้าที่ใส่เบรก
ซิ่งมาก
เออผมว่าเท่นะ
เพราะว่ารถไฟฟ้านะครับมันจะมีเขาเรียกว่าขับแบบเหมือนกับ ใช้ขาเดียวคือพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจะเบรกให้เราในตัวเลยนะครับซึ่ง
ครับ
โอ้
ปกติเนี่ยก็แต่ว่าถามว่าใส่แล้วสวยไหมสวยเพิ่ง
สวย
สวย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 ผมว่ารถน้องสวย
เห็นคันแรกๆถือว่าสวยดีนะครับ
หนูก็ชอบ
ใช้เวลาขับก็ใช้ขาเดียวเรามีแล้วสามขาขับไงวะเฮีย
ใช่ครับ ขาก็ตั้งกล้องไง
ถ้ามึงจะเล่นเวนี้ก็เอาอย่างนี้เลยนะไอ้เหี้ย
ขาใหญ่เอาดิ
กูบอกแล้วจะส่งช่องนั้นมาเนี่ยก็เล่นหนักเลยครับเนี่ย
คันนี้ก็คือเหมือนดีผมว่าดีในรูปแบบรถบริษัทปะมันไม่เปลืองน้ำมันใช่ไหม
แล้วด้วยความ
ใช่
แล้วความคันเล็กเนี่ยพี่โฉบ
อ่าฮะ
เออมันดูน่ารักดีเนาะ
เฉี่ยวแบบมุดง่ายใช
อ๋อขับง่ายขับง่าย
อ๋อแล้วน้องก็ใส่ชุดแต่งมาด้วยนะ
่แล้วก็แบบเร็วด้วย
โนเกียฝากถึงคนขับรถบนท้องถนนหน่อยว่าคนขับรถยังไงมีน้ำใจยังไงบ้างอะ
ก็ควรมุดซ้ายมุดขวานะคะเพื่อความ
นั่นไง
เดี๋ยว
นั่นไง
ไม่ใช่สิครับ
นั่นไง
หยอกหยอกหยอก
เจียลิ้นแม่งทิ้งได้ไหม
เสียลิ้นนี่เลยฮะ
ก็คาด belt ด้วยนะคะแล้วก็สำคัญเลยเรื่องอารมณ์
อ่าอ่า อ่า
เออ
พยายามเก็บอารมณ์ไว้
เราอารมณ์แรงไหม
อยากดูน้องเขาคาดเบล
แล้วค่อยไปลงกับเมียที่บ้าน
อืมจริง
อ๋อโอเคเราอารมณ์แรงไหมเวลาขับรถแบบเหมือนแบบโมโหง่ายไหม
ก็ไม่ค่อยแรงนะ
ขึ้นง่ายไหม
เหรอ
ก็แค่ด่าเป็นภาษาใต้อะ
แต่พี่กับพี่เติ้งลงทุน
อ๋ออ๋อเป็นคนใต้
คิดกันแล้วค่ะว่า
เป็นคนใต้
หนูขึ้นไปคาด
เหรอ
belt ดูเดี๋ยวได้ไหมคะ
ฮะ
อะไรนะคะ
พูดใต้หน่อยพูดใต้หน่อย
ฮะ
ไอ้ไรนี่
พูดใต้หน่อย
อ๋อนี่คนใต้นี่คนใต้นี่
ว่าใต้หน่อยว่าหน่อย
โอ้ยตายแล้วนี่
ถั่วพร้อมเหยียด
โอ้
พอดี
เอาไอ้สัตว์ทำไมต้องด่ากูอ่ะ
เราให้น้องพาเราไปนั่งเลยอ่ะ
ไปลองดูรถน้องเขา
ได้
จริงนี่ดูรถน้องก่อนดีกว่าเออ
ดีกว่า ไปดูดิ
ดูโอเค
นานๆจะมีรถสาวๆมา
ไม่เพราะเดี๋ยวมันต้องไปคันนู้นต่อไง
คันนู้นไม่ต้องไปหรอกน้องเอ้ยไปนั่งรถเสียงดังรำคาญสวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อ
เฉย
ค่ะโนเมียค่ะ
โนเมียนี
จ้า
พี่เอามาเก็บ
่คืออย่างนี้เลยเหมือนผู้จัดการเลย
เดี๋ยวมีงานต่อจ้ะ เดี๋ยวมีงานต่อจ้ะ
ผู้จัดการ
เดี๋ยวก่อนผู้จัดการเราตกงานแล้วสมยศ
ใช่จ้ะ
ใช
เป็นขอเป็นผู้จัดการแล้ว
่
ใช่จ้ะโนเมียจ้ะโนเมียเดี๋ยวมันมีงานต่อจ้ะ
โนเมียโนเมีย
พี่ไม่มีเมียจริงเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่มีเมีย
โอ้มึงดูแหวนกูสิ มีเมียจริงเหรอ
ตอนนี้แหวนรัดอยู่เลื่อนไม่เดินแล้วครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โตหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
น้องก็ถามพี่มีเมียจริงเหรอ
ถึงว่าล่ะเอาซุกกางเกงตลอดเลย
แม่อยากจะกลับไปเตะหน้าเมียสักแผล
นี่เหมือนไม่มีเมียเนาะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
อ่ะขึ้นดูรถน้องกันดีกว่า
อ่ะไป
ไป
ปลาโลมาคือน้องก่อน
กูนั่งหน้า
Watch me walk away, putting myself on display. 1, 2, 3 a day. I'm on my way, on my way.
โอ้ข้างในก็ล้ำสมัยนะครับ
เออล้ำจริงพี่
มีฟังก์ชันอะไรแบบน่ารักน่ารักขำๆที่ชอบไหมโนเกีย
เนี่ยค่ะก็สามารถแบบว่าเติมน้ำ
อ่ะฟังก์ชันรถครับฟังก์ชันรถครับโอ้มี tie-in ด้วยนะอันนี้เขารุ่นใหญ่เขาไม่ธรรมดา
ฟังก์ชันเติม เออมี tie-in ด้วย เอออยู่ดีก็มี tie-in สินค้าเข้ามาไปเฮ้ยเออ
ฟังก์ชันก็คือจอ
เอาไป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 
แล้วก็แอร์ตรงนี้ที่โนชอบสวยมาก
แล้วมีในจอแบบมีอะไรเล่นๆไหมสมมติรถติดอยู่มีอะไร
มีเล่น Netflix ว่าไป
อ๋อ
อ๋อดูได้
YouTube Google Map
เอา YouTube นี่ดูช่องไหนคะ
เบียร์ประโยคป่ะครับ
เบบประโยคไม่ค่อยได้ดูค่ะ
อ่ะทำไมไม่ดูอ่ะ
เบื่อค่ะ <laughs>
ช่องนั้นเออ
เบื่อ
ยอ
แม่บอกเบื่อด้วย
ช่องนั้นยุบแล้ว
โนเกียมีช่องของตัวเองไหมครับ YouTube
มีค่ะ
อ่ะเปิดช่องตัวเองหน่อยอ่ะ
เบียร์
โปรโมทได้โปรโมทได้โปรโมทได้
โอ้โห ไม่อยาก
นะครับขอบคุณสถานที่นะครับดาวินคาเฟ่นะครับนี่กาแฟอร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
เรากินเขาทุกอาทิตย์เลยเนาะเรากินเกือบทุกวันเลยนะ
เดี๋ยว ชื่อช่องโนชื่ออะไรอะคะหมอ
อ้าว
เนี่ยครับ
ใครถาม
ไม่ได้ลงนานไม่ได้ลงนาน
อ๋อก็คือไม่ค่อย
ใช่ไม่ค่อยได้ลง
อะโม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแต่กล้องสงสัยครับว่ากล้อง
อะโนอะโน
อะโนอะโน
โอ้นี่ช่องหนูลูก
อุ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วนี่เหลือเมืองพุทธ
อุ้ย
โอ้
โอ
อุ้ย้ อุ้ย
ดูถ่ายแบบไหมโนต
ดูถ่ายแบบดูถ่ายแบบ
เบื้องหลังถ่ายแบบเบื้องหลังถ่ายแบบ
อ่า
อันเดี๋ยวเอาเนี้ย
ไม่ได้
เอาถ่ายแบบ
อันนี้ไม่ค่อยแบบ
มันสั้นๆใช่ไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยแซ่บ
ไม่อ๋อซับ
เอาแซ่บที่สุดที่หนู
เมื่อ
ซับซับ
ว่าเลยจ้ะ
กี้ไม่แซ่บอีกเหรอ
โอเคน้องเขาเป็นครับ
เพจปากซีดอะไรเฮ้ย
อู
ชื่อคลิปเลยครับ erotic เอา
้
erotic
ไม่
erotic erotic
เฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สัตว์เลย
erotic อ่ะ
มันมีแท่งหันษาเมื่อกี้มันมีแท่งหันษา
นี่อะไรวะเนี่ย
เอา erotic
โอ้ยเราติ
เอาดีๆโน ปิดเสียงไงวะ
เออเป็นเสียงอะไรอะ
อ้าวถามกูเหรอ
พวงมาลัยพวงมาลัย
ถามกูเหรอ
อันนี้ชุดเป็นดูรัดกลุ่มไหมลูก
ไม่น้องก็มีมันก็มีหลายโหมด
จะอยู่บ้าน
อ๋อ
โหมดเซ็กซี่ก็มีโหมดแบบน่ารักใสๆก็มีถูกป่ะ
อ๋อ แต่เราก็ไม่รู้ไง
ใช
ใช่ไหม่
แล้วปกติถามจริงว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบบชอบเซ็กซี่หรือว่าชอบแบบอย่างเงี้ยเซอร์เซอร์ง่ายๆมากกว่าครับ
ชอบเซอร์เซอร์ค่ะปกติแบบเสื้อยืด oversize
ก็คือเสื้อยืดกางเกงยีน
อ๋
เลย
อ๋ออย่างนี้ถือว่า
อ
บอยๆเลยกลางๆค่ะ
เซ็กซี่ไหมวันนี้
กลาง
ถ้าเป็นการทำงานนะคะกลาง
แค่วันนี้ใครเป็นออยเร็วมาเนาะ
ๆใช่ค่ะ
แก้ดิ
ออยเร็วมึงเล่นมา
เอวลอย
ออยเร็วไอ้เหี้ย
เอว
หนู
ไอ้เราก็ดู
ลอย
ก็ใช่หมดอะตอนเนี้ย
ขบวน
แสดงว่าในหัวเอาจริงๆนะมึงคิดอะไรอยู่มึงเลยแก้ไม่ทันเพราะปกติมึงแก้ทันอยู่แล้วพี่ยศผมว่าคันนี้ไม่ต้องไปแล้วเอ้ย
เอาเหรอ
เราไปก้างคันทองเนี่ยเอาไหม
เอาได้นะโนไม่ต้องขับก็ดี
ดีไหมดีไหม เออเอาไหมเอาไหมดีไหม
อ้าว
ได้ได้ได้
ไม่ต้องขับหรอกเออ
เดี๋ยว
อ่ะลงไหม
ไม่ขับหรอกไม่มีมันเนอะเรา
โอเคอ่ะ
ไปขึ้นคันทองเลยนะเราจะมีปัญหาหรือเปล่า
ใช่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  ไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวไอ้สอง
ไอ้เหี้ยมันไม่ต้องส่ง
คอนเสิร์ตเป๋
ไอ้สอง
พี่ไม่มีปัญหาจริงนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าเราขึ้น
มึงทิ้งกูไปดื้อๆอย่างนี้เลย
ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก
กูพี่เติ้งเคว้งคว้างเลยนะ
ไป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 
เอาไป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 
อ้าว อะไรของมันวะ
คือรายการมันพี่ตายไงมันไม่ต้องเอารถแขกรับเชิญไปก็ได้
ไม่ทุกทีเราต้องเอาน้องเขาขับให้เรานั่ง
ไม่มีอะไรนี่ฮะอะไรนะไม่
โอเค
ต้องขับ
BYD เขาหลายช่องเขาเนอะ
โอ้กูรอน้องเขาเข็มขัดมึงเอาไปไหนเนี่ย
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถไม่วันนั้นเนอะไปขึ้นรถไป
เบียร์
ไม่เป็นไร
ไปคันนี
อะไรอ่ะ
รอห้นูรัดเข็มขัด
ไปคันนี้
ฮะไม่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  ไม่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 
คันนี้ไม่ไป
รักอะไรไม่เราอยู่เนี่ยเราอยู่นี่แหละ
คันนี้ไม่ไป คันนี้เบื่อแล้ว
ฮะ
พี่รอหนูรัดเข็มขัดเนาะ
ใช่ค่ะ นี่
ขยี้
ทั้งเช้านี่คุณรอเดียวเลยนะเนี่ย
อยู่นี่นะเดี๋ยวผมมานะ
อะไร
ไปโนขึ้นรถไป
โอเค
ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มึงไม่เกี่ยวพี่ยศ
ก็นั่งได้สองคนไง
ไม่ได้ไม่ได้ไงไม่ได้
มันนั่งตักได้ไอ้เชี่ยรถมันนั่งตักได้
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนลูก
เบียร์
โอเคขึ้นมานะ
โอ้ตายแล้วลูกเอ้ย
โอเคไปละ
เนี่ยเบียร์
ผมโดนบังคับมาผมบอกกันจริงเลยเรื่องอะไรแบบเนี้ยผม งานผมก็ต้องทำงาน เดี๋ยว ดูรีบพี่ยศ
หรือเปล่าเฮียมันจะไปไหนเนี่ย ไปด้วยเนี่ย
ไม่
กูงอแง
เดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้น้องก่อนโอเค
โอ้มึงเปิดแอร์ที่กูแห้งรถร้อนไอสัตว์คลิปที่แล้วมึงร้อน
ไม่พี่ ไอ้ถ้าเกิดเจ๊โทรมาไม่ต้องรับ
อะไรนะ
เจ๊โทรมาไม่ต้องรับ
มึงโทรเอากูจะโทรหามึงนี่แหละ
นี่ให้ไปช่วยน้องหน่อยอ่ะดึงมา
นี่ประเด็นไม่ต้องกูหรอกพี่เติ้งเร็วกูอีก ลุงเติ้งก็เอากว่ากูด้วยเนี่ย
ความปลอดภัยครับสำคัญนะครับ
ไปกันใหญ่แล้วอันน่ะถ่ายรูปด้วย
พี่ยศคาดเข็มขัด
เราแค่ถ่ายรายการ
ดูหัวเกียร์สิพี่ดูหัวเกียร์
ไป คอนเทนต์ดูอีกที
Do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like, do it like that.
อันนี้ no gear เนาะ อันนี้ have gear พี่ have gear อันนี้เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์ one อันนี้เกียร์ two อันนี้ no gear อันนี้ have gear ลองเข้าเกียร์นี่ครับเกียร์สองอยู่โอเคเห็นเลขป่ะเห็นเลขป่ะเห็นเลขป่ะ
เห็นเลข
เดี๋ยวนะ
เรากด
สาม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 มาขึ้นไปสามสาม
นี่เหรอ
ดังดังอีกดังอีกดังอีก พังแล้วไปห้าแล้วแต่เสียงมันดังเลยนะโอเค
ชอบรถ
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันดูเร้าใจดี
จะขี่ขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเนาะ
ใช่
เคยขับไหมไม่เคย
ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นอยากขับเป็นเหมือนกันนะ
อ๋อ
อยาก drift เป็นอ่ะ
แล้วปกติเนี่ยคือรถสปอร์ตที่เราชอบคือรถอะไรมีไหม
รถสปอร์ตโอ้คาเยนนี่มันสปอร์ตไหมอะพี่
คาเยนเขาเรียก SUV
อ๋อ โนชอบแนวแบบ
ใหญ่ๆ
ดูผู้ใหญ่หน่อยดูใหญ่ๆข้างในแบบว่า
นั่งสบาย
ปลอดภัยใช่สบายสบาย
อ๋อขับรถทุกวันปะ
ไม่ทุกวันค่ะไม่ทุกวันส่วนใหญ่ผู้จัดการขับ
ผู้จัดการช่วยแต่ผู้จัดการถ้าเกิดผู้จัดการลาโทรหาพี่ยศได้นะ พี่ยศตกงานอยู่
แล้วพี่เบียร์ได้ไหมคะ
พี่ก็ได้
อ๋อ ก็ได้ใช่ไหม ขับยากไหมอะพี่
ไม่ยากจ้ะไม่ยากแต่วันนี้ยากนิดนึงตื่นเต้น
ตื่นเต้น
มีสาวนั่งเพราะปกติไม่ได้พาสาวนั่ง
โอ้
มีแต่เมียนั่ง แต่เมียพี่ก็ไม่นั่งหรอกไม่เป็นไรหรอกเมียพี่
เมียพี่นั่งรถตู้พอ
มันไม่ค่อยดุหรอกเมียพี่อะ
ไม่ดุหรอกเฉยๆอ้าวแล้วเมียพี่ไม่ว่าเหรอเนี่ย
มัน ก็ไม่ต้องบอกสิบอกทำไมอ่ะ เราจะไปบอกทำไมอ่ะ
แล้วเช้า
เราไม่ต้องไป DM หาไม่ต้องไป DM บอกเขานะ
อ๋อเหรอ
จะ DM บอกเขาเหรอ
ไม่หรอก
เหรอ
ถ้าพี่บอกว่าไม่หนูก็ไม่
โอเค
หนูก็ไม่บอก
เชื่อพี่เชื่อพี่ไม หาหรอก ทำไมเกรงใจเหรอ
ก็เกรงใจกลัวเขาแบบไปเห็นในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขึ้นรถพี่เบียร์อีก
ไม่น่าดูนะ ใช่เออเนอะถ้าเกิดเห็นว่าขึ้นอีกคือมันเหมือนแบบ มัน
จะโดน
จะน่าจะโดนสักทีเนาะ
เพราะรอบที่แล้วเราก็โดนคาดโทษไปแล้ว
ใช่ไหม
Do it like that, do it like that, that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that. Tell me you're a winner without telling me your name. I'm the piece.
โหเหมือนจิตจะหลุดอ่ะ
จะหลุดคืออะไรวะ
เหมือนร่างหนูไปนู่นแล้วจิตหนู
อ๋อร่างไปนู่นแล้ว
อยู่ข้างหลังอะ
สนุกไหม
มัน
โอเคแล้วพอแค่นี้นะถนนหลวงเราขับไปแค่นี้ มากไม่ได้นะครับทุกคนเอาไว้เดี๋ยวพี่ชวนมาถ่ายใหม่เนาะ
ลองในสนาม
สนุกลงสนามถ่ายใหม่ถ้าชวนมาถ่ายใหม่จะมาไหม
มา เอาหมดหนูชอบ
สนุกนะ
คือเมื่อกี้เพิ่งคุยกับน้องเขาบอกว่าผมไม่ค่อยเห็นรถไฟฟ้าที่เป็นเบรก
ใช่ใช่
ก็คือดิกสับไออาร์ตเลยอันสแปงแมส เพราะว่ามันจะหนักที่ล้อครับ
ใช่
ผมว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ
นี่
ระยะทาง
เขาใส่ใหญ่เลยนะล้อเป็นอะไรนะเวสสปอร์ต
ไหมสวยมากมาก
ใช่สวยสวยสวยผมว่าสวยนะ
ซึ่งน้องเมื่อกี้ถามน้องเขาบอกว่าโอ้โหเบรกก็อยู่เลย ซึ่งเอาจริงๆจำเป็นรถไฟฟ้าถ้าเกิดเหมือนกับว่าเป็นคนขับที่คือมันเร็วอะครับ
ใช่
เร่งมันสูงมาก
พี่เติ้งพูดถูก
คนขับถ้าเกิดเหมือนกับเป็นสายแบบแนวซิ่งหน่อย ก็
ควรจะมีไว้
ไปได้เร็วเราก็ควรต้องหยุดได้เร็ว
อะไรนะ พี่เติ้ง ผมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไอ้เชี่ยผมไม่ใช่ไอ้สัตว์ เบียร์จระเข้ขึ้นบ้านมึงแล้ว ตัวใครตัวมันนะอยู่ตรงไหนดีวะพี่เติ้งเบียร์ไม่รับไปสั่นมือสั่น เจ๊มา
พี่ยศครับเดี๋ยว
ครับผม
ผมมี เดี๋ยวผมมีธุระ
อ่ะแล้วไปแล้ว
เนี่ยผมก็บอกแล้ว
เอาไปแล้ว
วันหยุดอ่ะมันต้องใช้ชีวิตครอบครัวผมก็บอกแล้วผมมาเนี่ย
นี่รถตัวอะไรนี่บียังไม่รู้เลยพี่ทำอะไรกัน นี่ถ่ายอะไรรถเขาล็อกโก้ รถเธอเราเท่
เอ๊ะกูจะไปไหนดีวะ
รถเธอ
กูไปก่อนนะ
อ่ะแล้วคุณป้าไปไหนอ่ะ
ไม่แล้วมาทำไมมา
เจ๊ไปไหนมา
ไม่มีคนถ่ายรูปมาว่าเห็นรถเบียร์
อ๋อ
ซิ่งอยู่
อ้าว
แล้วเบียร์ออกมา ส่งรูปพอดีก็เลยแวะมา
มาแถวนี้พอดี
ไหนอ่ะ แล้วเบียร์ไปไหนอ่ะ
ไปถ่ายอยู่ครับโรลลิ่งครับ
วันนี้ถ่ายกับใครอ่ะ
ผมก็เพิ่งมา
ไม่รู้มึงไม่รู้เพิ่งมาบริเป้ไปรับมา
ทำไมต้องโลกกันด้วยอ่ะ
ไม่มาถ่ายเนี่ยรถไฟฟ้ามาเนี่ย
ไม่มีอะไร
มาถ่ายรถไฟฟ้า
ให้ดี
ก็รถดอลฟิน
ดอลฟินธรรมดาเจ๊
นี่รถผู้หญิงเหรอ
เปล่ารถผู้ชายรถผู้ชาย
บริษัทเขาครับ
รถบริษัท
รถผู้หญิง
โอ้ยอยู่ลำบากไอ้เฮียเลี้ยวมาอีก เชี่ยขึ้นบ้านแล้วเอาจริงนะอยากกลับบ้านนะตอนนี้ไม่เกี่ยวนะบอกเลย ยัง มึงยังไม่รู้ตัวอีกโทรศัพท์โทรก็ไม่รับ
เดี๋ยวเราปิดรายการลงไปปิดรายการแค่นั้นจบแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยเล่นๆเนาะ เฮ้ย เอาไงดีวะ
อะไรอะพี่
เหมือนรถเมียพี่อะ
คันไหนสีแดง
คันแดง ว่าถ่ายรายการกันเนาะใช่ปะ มันไม่มีอะไรเนาะ
ถ่ายรายการ
ถ่ายรายการไม่จะไม่อยู่กันสองคนวะ
เก่งเหรอพี่
ฮะ
แกเจอไอ้ดีเปล่า แล้วมาได้ไงอะ
ไม่
สองคนพี่ดูหน้าสองคนนั้นดิ
เราจะไปดีวะ รถเราอยู่นี่ เออลงไปคุยเถอะมันจะได้ไม่เนาะ
เออ พี่วีอะเห็นไหม
ไม่เราก็บอกไม่มีอะไรถ่ายรายการเฉยไง เออ
โอเค
บอกว่าดูหลายคนแต่พอดีออกไปขับแป๊บเดียวเอง
โอเคโอเค สวัสดีค่ะ พี่วีอะ
ไม่ไอฮะ พี่ยศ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  พี่ยศไอ
อุ้ยหนูผมยาวมาก
มีประชุมมีประชุม
พาน้องซื้อกาแฟดิ
มีประชุมมีประชุม
ฮะ
จะตัดผมสั้นแล้วเดี๋ยวเบียร์โกนเลย
ไม่มีไอ
อะไร
ฮะ ไม่ถ่ายไอพี่ยศเดี๋ยวพาน้องไปกาแฟ
ประชุมมีประชุมมีประชุม
ไปไม่ต้องไป
มีประชุมมีประชุม
ไม่
อะไรจะออกมาถ่ายไม่พูดไม่มีจาทำเป็นแต่งน้องแต่งหน้า
แล้วมาทำไมอ่ะ
เรามาส่งลูกแล้วมีคนถ่ายรูปเห็นเบียร์อยู่ตรงนั้นนะเราก็เลยแวะมา แล้วพวกพี่เขาทำท่าเลิกลักเลิกลักตลอดเลย
อันนี้น้องโนเกีย
สวัสดีค่ะ
น้องอย่าไปสนใจเขานะ ถ้าไปกับเขาเนี่ยต้องจ่ายเขาทุกอย่างนะ
แม่เป็นภาพที่น่ารักจริงๆนะครับผม
วันนี้ที่พวกเธอมีพิรุธมากเลยอ่ะ
ผมสั้นกับผมยาวออกเอวกันนะครับ
ไปไหนกันมา
ไอลงมา
มีประชุมมีประชุมใบหยกมีประชุมใบหยก
เหรอ
พี่บิงนั่งประชุมอยู่เอาบอยจะรอเลยบอยออกรถตีอยู่ทำไรบ้านไฟไหม้อย่างงี้
พกเงินสดหรือเปล่าถ้าไปเขาต้องพกเงินสดเปย์ตลอด
อ๋อ
เขาไม่มีตังค์นะ
อ๋อ
ไม่
ไปแล้วลำบาก
เอาหนูต้องเปย์เขาเหรอ
คอนเทนต์ไง
แน่นอนแน่นอน คอนเทนต์อะไร
ไม่คือคอนเทนต์ที่คือถ่ายไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรพูดมัน
เห็นลงตลอดลงในโซเชียลตลอดสาวผมสั้นไม่มีสาวผมสั้นไม่มี
โทษนะคะพอดีหนู
อะไร
ไอ้โน่ไปไหนอ่ะ
เขาโทรมา
ไปด้วย
ภาษาบ้านผมสั้นๆเฮียขึ้นบ้าน
ไปไหนอ่ะไปด้วยกัน
ตามกูไปด้วย
โอ้ยมันเป็นบ้านที่สดใสมากเลยครับผมสั้นกับผมยาวนั่งไปด้วยกัน
เฮียแล้วรายการเฮียไปไหนอ่ะ
รายการนี้ไม่ต้องถ่ายแล้ว
อะไร
รถเขาเราโก้รถเธอเราเท่เลยเนี่ย เปลี่ยนหน้าตลอดเลยปิดช่องปิดช่อง
มีรายการใหม่โอโลมแท้โลมปฏิโลมมาฝากไว้ด้วย
เสื้อใส่อะไรมา
ไปเล่นกับหลานจะไปเล่นกับหลานแล้ว
แล้วใส่ไปเล่นกับหลานอะไรแบบนี้
อ้าว
ไม่ต้องถ่ายแล้วนะแล้วพอมาถึงแล้วอะไรหนีกลับเลยไป
ไม่น้องไปแล้วน้องไปแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายกี่นาที
ไม่แป๊บเดียวเองนั่งกินนั่งกัน no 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 เออไปละ
อะไรจะมา no no อะไร
ไม่ใช่จะบอกว่าเออ
เอาโทรศัพท์มาสิ
อะไร
นัดกันเป็นไงนัดกันยังไง
ไม่ไอพี่ยศมึงอะนัดอะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เอาจริงนะ
อะไร
ไม่ได้เตรียมไอ้สัตว์ความรู้สึกในใจล้วนๆเลยเมื่อกี้ตบยังเพี้ย
อะไร ไม่ไอ้
อะไรสาวผมสั้น
โทรไปอะ
ไม่ต้องเตรียม
เนี่ยมึงเอาจริงเอาจังเนี่ย
เอางี้ไว้เจอกับ
ไอ้พวกที่บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นเนี่ยนะ
รายการรถเธอเราเท่ใหม่นะครับ
หมดทุกคอมเมนต์
พบกับรายการรถเธอเราเท่ใหม่นะครับ
ไม่มีรถโทร
ไอ้เหี้ยพี่เตอร์ไปไหนวะ
ไม่ได้รถกู เฮ้ย มายืนพลิ้มวิวหวานอะไรขนาดนั้น
ไม่คือไอ้
ยิ้มแบบนี้ไม่เคย
ไอ้
เลยยิ้มแบบนี้ฮะอะไร
ไอ้ไม่
อะไรไม่อะไร
ถ่ายงาน
ถ่ายงานอะไรไม่ดูหน้าดูหน้ายิ้มฉีกยิ้มฉีกยิ้มตลอดมันนี่มันเน่กลับบ้าน
Like it like that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that.